ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเอง Junoiz สุดหล่อ Channel <laughs> หล่อจัดอ่ะ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมา reaction Skibidi Toilet ตอนใหม่ล่าสุด Skibidi Toilet part ที่ 62 ก็จะเป็นตอนใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ซึ่งพี่เนี่ยก็ยังไม่ได้ดูเลยเนาะ ก็จะมาดูพร้อมกับน้องๆทุกคนใน part นี้เลย เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ผมก็หวังว่าจะได้เจอตัวละครโหดๆใหม่ๆนะครับ แต่ภาพปกเนี่ยก็คือบอกแล้วนะว่าต้องมี Scientist Toilet แน่นอนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Scientist Toilet เนี่ยมันจะมาทำอะไรใน part นี้ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวก็โดนโฆษณาไปอ่ะ ไม่ใช่โฆษณาช่องผมผมไม่ดู เป็น cameraman นอนซ่อมโอเคครับโดนซ่อมเสร็จแล้วฟื้นขึ้นมาพ่อหนุ่มคนนี้นั่งกินน้ำแล้วก็มี Skibidi Toilet โดนโยนนะครับ มันเลยมึงมันเลยมึงโยนให้ผมด้วย อ้าว เฮ้ย วิ่งหนีมาเลยอ่ะหน้าแตกตื่น helicopter speaker บ้าไม่ใช่ helicopter Skibidi Toilet TV Man TV Man หรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเอ้ย Scientist มาเลย โดนพลังเสียงหูแตก cameraman ของเราหูแตก โดนยิงเลเซอร์ใส่ โอ้โหโอ้โห บ้านเมืองพังพินงพินาศหมดอะพวกมึงนี่แม่งเฮีย นี่เลยคุณแผ่นดิน ทำลายบ้านเมืองทำไมเนี่ย เฮ้ยใจเย็นครับพี่บ่าว อ้าว มีแค่นี้เหรอ โอ้โหก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงก็เหมือนแค่ว่าเป็นการให้ Scientist Toilet เนี่ยโผล่มาโชว์เฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนะแล้วก็เราวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยเนี่ย เดี๋ยวผมปรับความเร็วช้าๆก่อน ประมาณนี้ลุยเลย ปึ๊บมีช้าไปเนี่ยไม่ได้ดูอ่ะกูว่าหลับไม่ได้ดูอ่ะ ก็เหมือนว่าเป็น cameraman นะครับเพิ่งซ่อมนี่ซ่อมโดย cameraman ที่เป็นหมอนะครับนะ ก็เราก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับตอนนี้ แต่มันทำให้เราเห็นเลยนะครับเนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยนะว่าตอนนี้เนี่ย cameraman นี่คือแบบสบายใจจัดอะใช้ชีวิต chill อะคือถ้าเกิดนั่งดูช่อง Junoiz ด้วยนี่คือแบบเต็มระบบอะเต็มระบบ แต่ประเด็นเขาไม่ดูไงแม่งไม่ดังไง <laughs> ไม่ดังไง ตุ่นแม่ง โดนโยนปุ๊บชิวจัดอ่ะ มาเล่นเป็นลูกบอลอ่ะ มาเล่นเป็นลูกบอล งงอ่ะเอาเฮียมึงทำทำไมอ่ะพังเลยอ่ะของเล่นโก แล้วจู่ก็มีระเบิดปุ๊บนี่ไง Skibidi Toilet วิ่งมาเป็นร้อยเป็น10แล้วก็มีเป็น Skibidi Toilet คอปเตอร์นะครับ ติดคอปเตอร์ไม้ไผ่โดเรมอนมา ออกมาปุ๊บแล้วก็มีเป็นเหมือนควันเนี่ยตอนแรกนะครับผมคิดว่าเป็น TV Man จริงนะเนี่ย แต่งงไหม เดี๋ยวดูอีกนิดนึง เนี่ย งงไหมทำไม Scientist Toilet ถึงมีพลังนี้วะ เนี่ยดูดิมันเอาพลังมาจากไหนวะพลัง TV Man อะไม่เข้าใจอะ ไอ้ขี้ก๊อป พลังใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันใครวะ เนี่ยคนดูมันคือตีนใครวะ เดินโดะโดะโดะ โอ้ตีนมาไม่สะทกสถาน Cameraman ตายเกลี้ยง โอเคช็อตนี้เราเห็นได้เลยนะครับว่า Speaker Man เนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูใส่หูฟังก็คือทำอะไรไม่ได้เลยเนาะคล้ายๆกับ TV Man เลยถ้าเกิดใส่แว่นนะก็จะทำอะไรไม่ได้และผมเนี่ยก็ใส่แว่น Ophtus ไงล่ะน้องๆโดนแสงสีฟ้าไม่เป็นไรอ่ะอย่าลืมไปใส่โค้ด junoiz เพื่อแลกซื้อกันนะครับลด100 บาทบ้านเมืองพังพินาศ ทิ้งระเบิด เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นดิ อย่าทำแบบนั้นกันดิ ยานพังเกลี้ยงเลยนะครับคุณโด โอ้โหโดนเด็ดเป็นขนมอ่ะ คือถ้าเกิดเอามาเคี้ยวนี่คือกินได้แล้วนะแต่ตัวเนี้ยเนี่ยมันเหมือนเป็น toilet ตัวเก่าไหมผมเหมือนเคยเห็นนะ มันเป็น ผมอยากจะรู้ว่าคนดูอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมเลยไม่กล้าทำคลิปออกมาเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่วะ toilet แบบลูกครึ่งเนี่ยเหรอ ดัดแปลง ใช่ไหม หรือว่ามันเป็น Skibidi Toilet ยังไงอะสร้างมาเป็นอย่างนี้เหรอผมจำได้ว่าตอนช่วงประมาณก่อนที่ TV Man จะโผล่มาเนี่ยมันมี Skibidi Toilet ที่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยดูดิดูดิเนี่ยดูดิมีลงมีเลื่อยเนี่ยนึกว่าจะไปหั่นหมูหิวแหละกูดูออกเรียบร้อยโดนเฉือน สิ่งที่น่าสนใจในคลิปนี้เนี่ยมีแค่ตอนมีแค่ตรงเดียวเลยนะ เป็นตรงที่เหมือนเราเห็นตีนใครเนี่ย ได้กลิ่นอะได้กลิ่นเลยอะ เนี่ยดูดิเนี่ยล้างตีนมาหรือเปล่าเนี่ยโคตรเหม็นอะเฮียผมลืมพูดถึง G-Man เลย G-Man ก็ไม่ได้ใส่แว่นแล้วนะ ไม่ได้ใส่แว่นนะครับถ้า Titan TV Man โผล่กลับมานี่ผมบอกเลยว่า G-Man อาจจะแพ้ได้นะก็ต้องมารอดูนะครับว่า Titan TV Man จะโผล่กลับมาไหมนี่ก็ผ่านไปจะ20 ตอนแล้วนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่า Titan TV Man ของเราเนี่ยแพ้ไปตั้งแต่ตอนที่47แล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลยไม่เห็นเลยนะครับอาจจะกลับมาในอีก20 ตอนข้างหน้าก็ได้เนี่ยรอดูว่าอีก5 ตอน Titan TV Man จะกลับมาไหม บ้านเมืองพังเมิด แต่ช็อตนี้เองเนี่ยที่ทำไมพวก Cameraman กับ Speakerman ไม่อยู่ อาจจะเป็นเพราะว่ามาไม่ทันด้วยนะครับนะ น่าจะมาไม่ทัน พวกดูดิเนี่ย บ้านเมืองมึงพังขนาดนี้อ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยมัน warp มาได้ด้วยนะ warp มา พวก Cameraman มันเหาะไง ตามมาไม่ทันเนาะ เนี่ยตายเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย โดนเด็ดตายไปหมดอ่ะ Someone has returned เฮ้ย มี someone has returned อะไรในใต้ description ด้วยวะ มันน่าจะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะประมาณว่าแบบบางคนกำลังกลับมาเว้ย หรือว่าเฮ้ยแต่ turned มันแปลว่ากลับมาแล้วดีกว่า เออ กูแปลผิดเองแหละขอโทษ ก็น่าจะหมายถึง scientist หรือเปล่า เนี่ยแต่ตีนในนี้มันอาจจะเป็นตีนของใครก็ได้นะคุณ DaFuqBoom ปะวะ อาจจะใช่นะ ล้างตีนบ้างนะสำหรับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงเลยเนาะ คลิปนี้เผลอๆ5นาทีพอแค่จบคลิปเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นนะครับ จริงๆเนี่ยผมจะทำของจริง vs กันในเกมเนาะแต่ว่าไอตอนนี้มันมาคั่นไง มันมาคั่นกลางระหว่างความรักของเราอะคนดู ไม่ได้ทำเลยเนี่ยของจริง vs ในเกมเนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูไปเนาะอาจจะประมาณสักอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้า part 4 น่าจะมานะครับ เผลอๆ mod ไอ้เจ้าSpeaker Woman อาจจะมาแล้ว ก็ตอนนั้นเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เลยนะถ้ามันมา ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอันดับหนึ่งคนนี้ด้วย และผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับนี่เร็วๆนี้จะมีกิจกรรมก่อนถึง100,000 sub ด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากจะแบบร่วมกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวก็รอดูคลิปหน้านะ คลิปหน้าพี่อาจจะแถลงการว่ามันต้องเล่นยังไงบ้างเนาะบอกเลยว่ามีของรางวัลด้วยนะ <laughs> อยากได้กันละดิใครอยากได้กับมึง ถ้าอยากได้เนี่ยก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนะครับ อย่าลืมมาดูคลิปหน้ากันด้วย คลิปหน้าบอกเลยว่ากิจกรรมมาชัวร์สำหรับคลิปนี้ผมต้องไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าฮาฟู